วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันสิบเจ็ด เมกดาเลนา ซุก เธอได้ไปพักผ่อนที่รีสอร์ทระดับ สี่ ดาวในอียิปต์ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน เธอตัดสินใจกระโดดออกจากหน้าต่างของโรงพยาบาล ยังคงมีคำถามมากมายว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆกับเธอกันแน่ เมกดาเลนาเติบโตที่เมืองโบกาทิเนียในโปแลนด์ และดูเหมือนว่าเธอมีวัยเด็กที่ค่อนข้างปกติ จะมีก็เรื่องที่พ่อของเธอเคยเป็นคนติดเหล้า ซึ่งทำให้เธอต้องได้รับคำปรึกษาอยู่ในช่วงหนึ่ง เมื่อเมกดาเลนาอายุเพียง สิบเจ็ด ปี เธอย้ายออกจากบ้าน และไปอาศัยอยู่ที่เมืองสกอร์เซเล็ก ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเกิดของเธอประมาณ สามสิบ นาที เมกดาเลนาเป็นคนทะเยอทะยาน เธอจบการศึกษาด้านเครื่องสำอาง และเมื่ออายุเพียง ยี่สิบสอง ปี เธอได้เปิดร้านเสริมสวยของตัวเอง เธอทำงานด้วยความมุ่งมั่น ควบคู่ไปกับการศึกษาระดับปริญญาตรี ในด้านของช่างเสริมสวย เมกดาเลนามีแฟนชื่อมาคัส และพวกเขาคบกันได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน วันหนึ่งเธอตัดสินใจเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่ม เนื่องในโอกาสวันเกิดของเขา ซึ่งก็คือตั๋วเดินทางไปพักผ่อนที่อียิปต์ และเธอบอกเรื่องนี้แก่เขาเพียงแค่ เจ็ด ชั่วโมง ก่อนที่ต้องออกเดินทาง แต่ในวันนั้นทั้งสองก็ได้รู้ว่าหนังสือเดินทางของมาคัสจะหมดอายุในอีกไม่กี่อาทิตย์ ซึ่งมันไม่เพียงพอสำหรับการเดินทางไปต่างประเทศ ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามติดต่อหน่วยงานต่างๆ และคำตอบที่พวกเขาได้รับก็มีแต่คำว่าไม่ได้จริงๆ แมกดาเลนาจองรีสอร์ทระดับ สี่ ดาว แบบ All Inclusive ที่มาซาอาราม ซึ่งก็คือ The Three Corners Equinox Beach Resort เธอจ่ายเงินเป็นจำนวนค่อนข้างมากสำหรับของขวัญพิเศษชิ้นนี้ เที่ยวบินมีกำหนดในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันสิบเจ็ด เวลา สองทุ่มยี่สิบ นาที และเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงก่อนบิน หลังจากทั้งสองรู้ชัดแล้วว่าไม่มีทางเลยที่มาคัสจะเดินทางไปได้ ดังนั้นเขาจึงโพสต์บน Facebook ของตัวเองเพื่อพยายามขายตั๋ว ฉันจะขายเที่ยวบินไปอียิปต์ของวันนี้จากกาตาไวส์เวลา สองทุ่มยี่สิบ นาที ทริปโรงแรม สี่ ดาว ซึ่งรวมมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์ แต่ฉันจะขายแค่ครึ่งราคาสำหรับสองคน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจซื้อตั๋วเลย ตรงนี้ทำให้นินสงสัยนิดหน่อย เพราะนินค่อนข้างมั่นใจว่าเราไม่สามารถขายตั๋วที่มีชื่อของตัวเองในนั้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สี่ ชั่วโมงก่อนต้องออกเดินทาง ใช่ไหมคะ ช่วยยืนยันหรือแก้ไขทีถ้านินเข้าใจผิด ท้ายที่สุด แมกดาเลนาจึงตัดสินใจไปคนเดียว เธอทำงานหนักมากและสมควรได้รับการพักผ่อน เพราะไม่ว่ายังไงทุกอย่างก็ถูกจ่ายไปหมดแล้ว และมันไม่มีทางที่เธอจะได้เงินคืน ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจที่จะไปเที่ยวเพื่อตัวเอง เธอมาถึงอียิปต์ในเช้าวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน และขับรถเช่าจากสนามบินไปยังรีสอร์ท การเดินทางค่อนข้างใช้เวลา อย่างน้อยก็ สองถึงสาม ชั่วโมงเลยทีเดียว พยานกล่าวว่าวันแรกที่เธอมาถึงรีสอร์ท เธอดื่มที่บาร์ค่อนข้างเยอะ แต่ส่วนตัวสำหรับนิน คิดว่ามันไม่แปลกนะคะ เพราะในเมื่อเราจ่ายแบบ all inclusive ไปหมดแล้ว มันก็ต้องดื่มสักหน่อยเนาะ ไม่มีรายงานว่าแมกดาเลนาเมาจนไร้สติ มีแค่บอกว่าเธอดื่มค่อนข้างเยอะ แต่ผ่านไปสักพัก เธอเริ่มทำตัวแปลกๆ มีพยานหลายคนบอกว่า เธอจะนั่งดื่มเงียบๆกับตัวเอง แล้วจู่ๆก็ลุกขึ้นเต้น เดินชนแก้วกับทุกคน และหัวเราะอย่างสนุกสนาน ก่อนจะเดินกลับไปนั่งดื่มเงียบๆคนเดียว เธอแสดงอาการแบบนี้ วนไปวนมาประมาณ สองถึงสาม ครั้งได้ พยานบอกว่าเมกดาเลนาทำตัวผิดปกติมาก เธอเดินไปหาผู้คนในรีสอร์ทและถามพวกเขาว่าแฟนของเธออยู่ที่ไหน ซึ่งแน่นอนว่ามาคัสไม่ได้อยู่ที่นั่น เขาอยู่ที่โปแลนด์ ไม่เพียงแค่นั้น ครอบครัวและเพื่อนของเมกดาเลนาต่างก็ได้รับข้อความแปลกๆจากเธอ เธอส่งข้อความไปเหมือนกับว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ด้วย เช่น คุณอยู่ที่ไหน มาที่ห้องฉันเดี๋ยวนี้ แต่ที่น่าแปลกใจกว่าเดิมก็คือ การส่งข้อความทั้งหมดของเธอ มันมาจากโทรศัพท์ของตัวแทนการท่องเที่ยวที่เธอจองไว้ เขาชื่อมามูดไครี ซึ่งในตอนนั้นดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องแปลกที่มามูดจะใช้เวลาอยู่กับเมกดาเลนาขณะที่เธออยู่ในอียิปต์ เนื่องจากเธออยู่ที่นั่นลำพัง อีกทั้งยังพูดภาษาอาหรับไม่ได้ และภาษาอังกฤษของเธอก็แย่มาก ดังนั้นการที่เขาพูดภาษาโปแลนด์ได้ และยังเป็นไกด์ส่วนตัวของเธอ มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะอยู่เป็นเพื่อนเธอแทบตลอดทั้งทริป เพราะใช่ว่าจะไม่เคยได้ยินที่ไกด์ส่วนตัวมักจะใช้เวลาอยู่กับลูกค้าเพื่อดูแลและจัดการทุกอย่าง แต่เมื่อเมกดาเลนามีแต่แปลกขึ้นและแปลกขึ้น นอกจากมามูดแต่พนักงานโรงแรมคนอื่นๆ ก็เริ่มมีส่วนเกี่ยวข้องในการดูแลเธอ ครอบครัวของเมกดาเลนาได้รับข้อความมากมายจากมามูดพร้อมรูปถ่ายแปลกๆของเธอ ไม่ว่าจะภาพที่นอนอยู่บนเตียง พร้อมผ้าเช็ดตัวที่คลุมใบหน้าของตัวเอง หรือแม้แต่วิดีโอที่เธอขดตัวอยู่บนพื้น ตรงหน้าประตูห้องพักของเธอเอง มามูดบอกว่าเหตุผลที่เขาส่งรูปพวกนี้ให้ครอบครัวของเธอ ก็เพื่อเตือนให้พวกเขารู้ว่าลูกสาวของพวกเขากำลังอยู่ในสภาวะแบบไหน นินไม่แน่ใจว่าเป็นเย็นวันพุธหรือว่าเช้าวันพฤหัสนะคะ ที่เมกดาเลนาได้คุยกับคนในครอบครัว ซึ่งก็คือพี่สาว และเธอได้กล่าวในภายหลัง ว่าเธอไม่เข้าใจในสิ่งที่น้องสาวพยายามจะพูด เพราะเมกดาเลนาพูดเรื่องราวที่ไม่ประติดประต่อกันเลย และในเวลาต่อมานักข่าวรายงานถึงบทสนทนาของสองพี่น้อง ที่เมกดาเลนาบอกพี่สาวว่ามีใครบางคนใส่ยาในเครื่องดื่มของเธอในวันนั้น ครอบครัวของเธอเป็นห่วงและกังวลมากจริงๆ เพราะลูกสาวของพวกเขากำลังทำตัวแปลกๆ ในแบบที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน พ่อและแม่ของเมกดาเลนาตัดสินใจติดต่อบริษัททัวร์รวมทั้งสถานทูตโปแลนด์ในอียิปต์เพื่อพยายามพาลูกสาวกลับบ้าน มาคัส แฟนหนุ่มของแมกดาเลนาก็ได้ติดต่อกับเพื่อนคนหนึ่งของทั้งคู่ ให้บินไปอียิปต์เพื่อไปรับแฟนสาวของตัวเอง เขามีชื่อว่ามาเช่ อย่างไรก็ตาม เที่ยวบินจากโปแลนด์ไปอียิปต์มันมีค่อนข้างจำกัด ดังนั้นเที่ยวบินแรกที่มาคัสสามารถจองให้มาเช่ได้นั้น ก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ในช่วงเย็นของวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ดูเหมือนว่าอาการของแมกดาเลนาจะแย่ลงมากกว่าเดิม เธอร้องไห้และโวยวาย ซึ่งทำให้พนักงานโรงแรมช่วยกันพยายามทำให้เธอสงบลง พวกเขาได้แต่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ ภายในเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน แขกคนหนึ่งของโรงแรม พบว่าเมกดาเลนา นอนไร้สติอยู่ที่โถงทางเดิน พนักงานโรงแรมจึงรีบพาเธอไปโรงพยาบาล และคำพูดของพยานต่อจากนี้ คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวน่าสงสัยยิ่งกว่าเดิม เพราะมีรายงานที่ขัดแย้งกันมากมาย เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นจริงๆ กับแมกดาเลนารายงานแรกระบุว่าโรงพยาบาลปฏิเสธที่จะรักษาเธอ เพราะพวกเขาไม่รู้วิธีรักษาปัญหาสุขภาพจิต รายงานถัดมาโรงพยาบาลอ้างว่าแมกดาเลนาปฏิเสธที่จะเข้ารับการรักษา และรายงานสุดท้ายเป็นหมอคนหนึ่งที่อ้างว่าเมกดาเลนาปฏิเสธที่จะลงจากรถพยาบาล พวกเขาจึงไม่สามารถทำอะไรได้ อย่างไรก็ตามในภายหลัง มีภาพจากกล้องวงจรปิด พบว่าเมกดาเลนาออกมาจากรถของโรงพยาบาล และเดินเข้าไปในอาคารอย่างเต็มใจจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เห็นได้ชัดว่าหมอและโรงพยาบาลต่างก็โกหก ยังจำกันได้ไหมคะ ว่าแมกดาเลนามาถึงอียิปต์ในเช้าวันพุธ และนี่คือเช้าวันศุกร์ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นภายในระยะเวลาไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หลังจากที่แมกดาเลนาเช็คเอาท์จากโรงแรม มามุดก็ได้ไปส่งเธอที่สนามบินเพื่อกลับโปแลนด์ แต่เรื่องราวหลังจากนี้มันทำให้ทุกคนสับสนและแปลกใจมาก ถ้าการที่เมกดาเลนาร้องไห้และโวยวาย เพราะเธออยากกลับบ้าน หรือมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอในอียิปต์ ตอนนี้เธออยู่ที่สนามบิน นี่เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเธอ เธอสามารถกลับบ้านเพื่อไปอยู่กับครอบครัวและคนรักของเธอได้ แต่อย่างไรก็ตาม แมกดาเลนาทำตัวแปลกไปกว่าเดิม ดังนั้นเที่ยวบินจึงปฏิเสธให้เธอขึ้นเครื่อง เพราะพนักงานคิดว่าเธอเมาและไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ แมกดาเลนาจึงไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทาง คือเธอไม่สามารถแม้แต่จะเก็บอะไรก็ตามไว้กับตัวเอง มากพอที่จะให้เจ้าหน้าที่อนุญาตให้เธอกลับบ้าน นี่แสดงให้เราเห็นว่าแมกดาเลนามีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่สุดๆ มันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอ และต้องเลวร้ายมากจริงๆ มามูดพาเธอกลับไปเช็คอินที่โรงแรมเดิม แต่พนักงานปฏิเสธ เพราะเธอสร้างปัญหามากมายให้กับพวกเขา มามูดถามโรงแรมอื่นๆในพื้นที่ ซึ่งถ้าเขาไม่ได้รับคำตอบว่าห้องเต็มแล้ว ก็คือคำปฏิเสธ ดูเหมือนว่าเรื่องราวของเมกดาเลนาจะเป็นที่โด่งดังในหมู่พนักงานโรงแรม แมกดาเลนาวิดีโอคอลหาแฟนหนุ่ม ซึ่งไม่ใช่จากมือถือของตัวเอง แต่เป็นมือถือของมามูดในภายหลังมาคัสบอกว่ามันแปลกมากเพราะมือถือของเมกดาเลนามีโรมมิ่ง
Codziennie setki
ซึ่งเธอสามารถใช้โทรศัพท์ของตัวเองได้ในต่างประเทศ แล้วทำไมข้อความและการสื่อสารทุกอย่างจากเมกดาเลนาถึงต้องถูกส่งมาจากโทรศัพท์ของมามูดอยู่เสมอ
Nikt się nie odbiera.
มาคัสได้รับวิดีโอคอลจากเมกดาเลนาซึ่งผ่านมือถือของมามูด และเขายังเป็นคนถือโทรศัพท์ให้เธออีกด้วย เห็นได้จากวิดีโอว่ามือทั้งสองของเธอว่างเปล่า และเธอดูมีอาการกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับคนที่มีอะไรอยู่ในใจ แต่ไม่สามารถพูดออกไปได้ มาคัสถามเมกดาเลนาด้วยความเป็นห่วง ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันแน่ ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งซ้ำๆ แต่เธอก็ไม่พูดอะไร มีเพียงสีหน้าและท่าทางของเธอที่แสดงถึงความอึดอัดอย่างเห็นได้ชัด ดูเหมือนว่าจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่เธออยากจะพูดอะไรออกมา แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเงียบไป นี่เป็นหลักฐานว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอ มันชัดเจนมากว่าเมกดาเลนาไม่สบายใจที่จะบอกบางอย่างแก่มาคัส หรือเพราะว่ามามุดกับเพื่อนของเขายืนอยู่กับเธอและจ้องมองเธออยู่ มาคัสยังคงพยายามหาคำตอบจากเมกดาเลนาและเธอได้แต่พูดว่ามันไม่มีความหมาย ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจพูดบางอย่าง ในภายหลังเมื่อวิดีโอคอลนี้ถูกเผยแพร่ ผู้คนต่างก็คิดว่ามันเป็นเงื่อนงำเล็กๆ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แมกดาเลนาพูดอักษรตัวหนึ่งออกมา ซึ่งก็คือ
M.
M หลังจากนั้นมามูดก็หันกล้องมือถือมาทางตัวเอง และพูดกับมาคัส วิดีโอคอลครั้งนี้มันเต็มไปด้วยเรื่องน่าสงสัยหลายข้อ แล้วทำไมเธอไม่สามารถใช้มือถือของตัวเอง ทำไมเธอถึงไม่เป็นคนถือโทรศัพท์ ทำไมผู้ชายสองคนนี้ถึงต้องอยู่ติดกับเธอ ในขณะที่เธอต้องการความเป็นส่วนตัวเพื่อคุยกับคนรัก มีคำถามมากมายเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ เพราะมันเห็นได้ชัดมากว่าผู้ชายสองคนนี้ไม่ต้องการให้เมกดาเลนาพูดอะไรก็ตามที่เธอต้องการ และยังมีตัวอักษร M ที่ทำให้หลายๆคนคิดไม่ตก เพราะบุคคลส่วนใหญ่ในเรื่องมีชื่อขึ้นต้นด้วย M ทั้งนั้น แมกดาเลนา มาคัส มามูด และยังมีมาเช่ เพื่อนที่จะมารับเธอกลับโปแลนด์ในวันเสาร์ และยังเป็นคนที่บันทึกวิดีโอคอลครั้งนี้อีกด้วย เราจะเห็นได้ว่าวิดีโอคอลถูกบันทึกในรูปแบบที่เห็นเมกดาเลนาอย่างชัดเจน และมาคัสที่อยู่ตรงมุมขวาบนของหน้าจอมือถือ เขาได้ใช้นิ้วโป้งบังมันเอาไว้ นั่นจึงทำให้ไม่มีใครเห็นหน้าตาของเขา หลังจากการโทรนี้ เธอถูกพาตัวไปยังโรงพยาบาลแห่งเดิมที่เธอออกไปเมื่อวันก่อน ซึ่งก็คือโรงพยาบาลพอร์ตกาลิบ ยังจำได้ไหมคะ ว่าเธอเดินเข้าไปในโรงพยาบาลอย่างสงบในครั้งแรก แต่ว่าครั้งนี้มันตรงกันข้ามแบบสุดๆ แมกดาเลนาปฏิเสธรับการตรวจ เธอไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ หรือสัมผัสตัวเธอเลย คลิปจากโรงพยาบาล แสดงให้เราเห็นถึงความกลัวของเมกดาเลนาเธอทรุดตัวลงกับพื้น ขณะที่ถูกรายล้อมไปด้วยผู้คน เราจะเห็นว่ามีผู้ชายสองคนในวิดีโอ ซึ่งพวกเขาไม่ใช่พนักงานของโรงพยาบาล มีความคิดเห็นมากมาย กล่าวว่าพวกเขาคือมามูดและคาลิด ในวิดีโอนี้เราเห็นได้ชัดเลยว่าแมกดาเลนาต่อสู้ด้วยแรงทั้งหมดที่มี และถึงจุดหนึ่ง เมื่อเมกดาเลนานั่งลง สังเกตว่าผู้ชายคนนี้ยืนแปลกมาก เขาเอนตัวพิงกำแพง และดูเหมือนว่าเขาจงใจที่จะบังกล้องวงจรปิดทางด้านหลังจากการเห็นเมกดาเลนา และมันก็ได้ผล เพราะไม่มีใครเห็นเธอจากคลิปนี้ ในท้ายที่สุด เธอก็ถูกกักขังไว้ในห้องพักส่วนตัว พยาบาลใช้ผ้าขนหนูมัดเธอไว้กับเตียง ซึ่งนั่นไม่ได้ทำให้เธอมีบาดแผลและได้รับบาดเจ็บใดๆ เหตุการณ์ต่อไปนี้ต้องบอกว่าคงไม่มีใครรู้เรื่องราวจริงๆ นอกจากคนที่อยู่ตรงนั้น พยาบาลคนหนึ่งอ้างว่า เธอเข้าไปในห้องพักเพื่อดูแลเมกดาเลนาและเมกดาเลนาบอกว่าเธอต้องการเข้าห้องน้ำ พยาบาลจึงแก้มัดเธอ และเมื่อเมกดาเลนาเป็นอิสระ เธอโจมตีพยาบาล และกระโดดออกไปทางนอกหน้าต่างทันที ในรายงานข่าวทั้งหมดบอกว่ามันเป็นหน้าต่างชั้นที่สองและเป็นลำตัวด้านซ้ายของเมกดาเลนาที่ตกลงกระทบกับพื้นคอนกรีตด้านล่าง เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งในฮูกาดาซึ่งอยู่ห่างจากมาซาอารามไปทางเหนือประมาณสามชั่วโมง และเป็นที่โรงพยาบาลแห่งนี้ที่เมกดาเลนาซุกได้จากครอบครัวของเธอไปอย่างแท้จริงในเช้าวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน เมื่อมาเช่เดินทางถึงอียิปต์ เขาก็ต้องทราบข่าวนี้ว่าเมกดาเลนาจากพวกเขาไปแล้ว เมื่อร่างของเธอถูกส่งกลับโปแลนด์ เจ้าหน้าที่ได้ทำการชันสูตรพลิกศพครั้งที่สอง ไม่มีร่องรอยของการถูกใช้ความรุนแรง มีแต่อาการบาดเจ็บจากการตกจากที่สูง และสารของยาชนิดหนึ่งในร่างกาย ซึ่งได้รับการยืนยันว่าไม่ใช่ยาประเภท จี เอช บี แต่เป็นยาต้านอาการทางจิตที่เมกดาเลนาได้รับขณะที่เธออยู่ในโรงพยาบาลที่อียิปต์ ในโปแลนด์แทบจะไม่มีใครไม่ทราบข่าวของเมกดาเลนา ทุกๆช่องข่าวและหนังสือพิมพ์จะเต็มไปด้วยรูปภาพ ชื่อและเรื่องราวของเธอ แต่กลับกันในอียิปต์มีผู้คนส่วนน้อยที่รู้ถึงคดีนี้ ทางประเทศพยายามปกปิดเรื่องราวของเมกดาเลนา เพราะมันทำให้ภาพลักษณ์และเศรษฐกิจการท่องเที่ยวย่ำแย่ เนื่องจากอียิปต์มีรายได้ส่วนใหญ่จากนักท่องเที่ยว ต่อมาเราจะพูดถึงทฤษฎีที่เป็นไปได้กันค่ะ ทฤษฎีแรก บางทีเมกดาเลนาอาจมีอาการทางจิตอย่างกระทันหัน ซึ่งทำให้เธอเริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกๆ คนกลุ่มหนึ่งบนโลกออนไลน์คิดว่าการที่เมกดาเลนาใจป้ำซื้อตั๋วเครื่องบิน และจ่ายที่พักสุดหรูให้กับแฟนหนุ่มที่คบกันเพียงไม่กี่เดือน รวมถึงอีกแค่เจ็ดชั่วโมงก็ต้องออกเดินทาง มันน่าจะเป็นสัญญาณแรกของ Manic Episode โดยจะมีอาการคิดเร็ว ทำเร็ว และใช้เงินเยอะ ซึ่งอาการเหล่านี้คือจุดเริ่มต้นของโรคไบโพล่า แม้ว่าครอบครัวของเธอจะบอกว่า นี่เป็นนิสัยปกติของเมกดาเลนาอยู่แล้ว ทฤษฎีต่อมา หรือว่าการเดินทางโดยลำพังเกือบสิบชั่วโมง จะทำให้สุขภาพจิตของเธอได้รับความกระทบกระเทือนอย่างมาก และมันไปกระตุ้นสารบางอย่างในสมอง ซึ่งทำให้เธอตกอยู่ในสภาวะตื่นตระหนก เมื่อมีผู้คนพยายามช่วยเหลือ แต่เธอกลับคิดว่าพวกเขากำลังจะทำร้ายเธอ นี่เป็นทฤษฎีที่คนส่วนน้อยเห็นด้วย แต่มันก็มีความเป็นไปได้ ทฤษฎีที่สาม เมกดาเลนาถูกวางยาและข่มขืนจริงๆ โดยเอ็มที่เธอพูดถึงก็คือมามูด
Um,
เป็นไปได้ว่าเขากับเพื่อนเคยทำแบบนี้กับนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนอื่นมาก่อน แต่นี่อาจเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เผชิญกับอาการหวาดระแวงขั้นรุนแรง และแทบตลอดเวลา ชายคนนี้ก็ไม่ปล่อยให้เธอมีเวลาส่วนตัวเลย เขาคงกลัวว่าเมกดาเลนาจะเปิดโปงเรื่องราวพวกนี้ ถ้าหากว่าเธอมีโอกาสอยู่ลำพัง ไม่นานมามูดได้ลบ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว หลังจากที่ทุกอย่างเกิดขึ้น หลังจากที่ชื่อของเขาเด่นอยู่บนข่าว และนี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ผู้คนคิดว่ามันคือการหนีความผิด สุดท้ายคือทฤษฎีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโปแลนด์ มีการอ้างว่ามามูดเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการค้ามนุษย์ และเขาวางแผนที่จะขายแมกดาเลนา นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาอยู่กับเธอตลอดเวลา เพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่พูดอะไร และสามารถพาเธอไปที่ไหนสักแห่งได้ทันที แต่เพราะอาการของเมกดาเลนาแผนของเขาจึงพังไม่เป็นท่า แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่สมเหตุสมผลกับทฤษฎีนี้ก็คือทำไมพวกเขาถึงพาเธอไปโรงพยาบาล และยังไปส่งเธอที่สนามบินอีกด้วย ถ้าเธอเก็บอาการได้ดีที่สนามบิน เธอคงได้กลับบ้านอย่างแน่นอน ไม่ใช่แค่มามูที่ถูกสงสัย แต่ยังรวมถึงมาคัสอีกด้วย หลายคนเชื่อว่าเขาร่วมมือกับมามูดในการค้ามนุษย์ สาเหตุที่ทำให้ผู้คนสงสัยมาคัส มากๆก็คือในระหว่างวิดีโอคอลกับเมก
Nie bój się, skarbie. Powiedz mi, proszę cię, co się stało.
ดาเลนาเขาใช้นิ้วโป้งปิดกล้อง เพื่อไม่ให้เห็นใบหน้าของตัวเอง
Aniołku.
และอีกสาเหตุหนึ่งที่ยิ่งทำให้ผู้คนปักใจเชื่อว่าพวกเขาคือผู้กระทำผิดก็คือมาคัสและมาเช่เป็นเพื่อนกับมามูดบน Facebook ก่อนที่เหตุการณ์ทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับเมกดาเลนาก่อนที่เธอจะเดินทางไปอียิปต์ด้วยซ้ำไม่ว่าทฤษฎีไหนก็มีความเป็นไปได้ทั้งนั้น เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างคะ บอกนินมาในคอมเมนต์นะ ถ้าต้องการให้กำลังใจนิน ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย แถมฝนยังตกหนักอีกด้วย ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ บ๊ายบาย